เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับ กับเกม WWE Undefeated นะครับผม ก็วันนี้จะไม่ได้มาเล่นแต่อย่างใดนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกมนี้กันนะฮะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับผม จริงๆก็ 1 ปีที่ผ่านมารวมถึงการทำช่องของผมด้วยนะ คือช่องของผมเนี่ยคลิปแรกๆเลยก็จะเป็นคลิป WWE Undefeated นะฮะ จากนั้นก็ทิ้งร้างไว้เลยนะ จนมาช่วงหลังฮะ ช่วงโควิดเนี่ยแหละทำให้ว่างๆนะฮะ ก็เลยนานๆจะมาลงทีหนึ่งนะฮะ จริงๆจะเป็นแบบเดือนหนึ่งครั้งเดือนหนึ่งครั้งอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ แต่พอช่วงโควิดปุ๊บก็กลายเป็นแบบว่ามีเวลาว่างทำทุกวันเลย <laughs> นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอขอบคุณทุกคนมาก ตอนนี้ 60 ซับและโอ้โห รู้สึกดีใจเป็นมากๆเลยนะฮะ แต่ก็ละฮะ ก็ยังไม่ถึงที่เป้าที่เราตั้งไว้นะครับผม เพราะว่าคือช่วงนี้คือ YouTube อ่ะ คือต้องมี1,000 ซับใช่ไหมถึงจะทำรายได้ได้อะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ใครที่แบบว่ามีเพื่อนๆที่ชอบคลิปการเล่นเกมนะ ก็ลองแชร์กันไปให้เพื่อนๆเขาดูกันได้นะครับผม วันนี้จะไม่ได้มาพูดถึงแบบว่าไม่ได้มาพูดถึงช่องแต่อย่างใดนะ วันนี้จะมาพูดถึงเกมนี่แหละฮะ เกม WWE Undefeated นะครับผม แล้ววันนี้ฮะจะพูดถึงในส่วนของ 5 สิ่งที่เกมนี้ควรปรับปรุงนะครับผม ตลอดระยะเวลาการเล่นมา 1 ปีที่ผ่านมาของผมนะฮะ จริงๆคือ 1 ปีที่ผ่านมานี่ผมโดนไป 2 ID นะฮะ <laughs> ID แรกนี่คือก็เล่นมายันแรงเท่านี้แหละนะฮะ แล้วก็โดนล้างไป โดนล้างเครื่องไปนะครับผม จนมาเป็น ID ที่ 2 นะ เล่นมาถึงเลเวล 10 นะฮะ ตอนนี้ยังอยู่ rank Gold อยู่นะ ดู rank นะฮะ คือความเปลี่ยนแปลงของ rank นี้คือแบบ ก็เปลี่ยนแปลงไปฮะ เพื่อให้ผู้เล่นได้รับรางวัลที่ค่อนข้างเหมาะสมนะ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผม ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องดีนะสำหรับคนที่ rank สูงๆนะครับผม แต่สำหรับหลายๆคนที่ rank ต่ำๆก็คือพอ rank re-rank ปุ๊บ ก็คือ rank ตัวเองก็ตกลงมาใช่ไหม นี่คือข้อเสียข้อแรกนะครับของเกมนี้นะครับผม นะฮะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลนะ เพราะปกติคือพอถึง rank 14 ใช่ไหมถึง rank 14 ปุ๊บอะครับผม ไหนนะ rank 14 อยู่ไหน นี่พอถึง rank 14 ใช่ไหม คือรางวัลหลังจาก rank 14อะครับ มันจะ reset ทุกครั้งนะครับผมทุกครั้งก็คืออาจจะเดือนละครั้งใช่ไหมเนี่ย ประมาณนี้ของผมนะ เนี่ยดู leaderboard นะครับผม เกมนี้คือคนที่ rank สูงๆเนี่ยยังอยู่ 6,000 กว่าใช่ไหม มี 5,800 เอ๊ะเดี๋ยวทำไมอันนี้ อ๋อ น่าจะ bug นะครับผม นี่ rank สูงๆก็อยู่ 5,000 กว่าเนี่ยใช่ไหมแล้วกว่าเดือนหนึ่งก็ reset ทีบางทีคือแบบว่าโอ้โห ของรางวัลนี่ก็ ไอคน rank สูงๆอาจจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะอะครับผมนะอันนี้คือข้อได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างคนที่เล่นได้ rank สูงกับคนที่ เล่นแล้วได้ rank ต่ำ นะครับ อันนี้คือข้อเสียแรกที่เกมนี้มีนะครับผม ส่วนข้อเสียที่2ฮะ ข้อเสียนี้ถือว่าเป็นข้อเสียค่อนข้างใหญ่หน่อยนะ ถือว่า มันเป็นข้อเสียที่ หลายๆคนนี่โดนกันมาค่อนข้างทั่วหน้าแล้วนะ กับ เรื่องของ roster ฮะ roster ตอนนี้นะ WWE Undefeated มีมาประมาณแล้ว เดี๋ยวนะ 8 12 16 20 24 28 32 ตัว มีทั้งหมด 32 ตัวฮะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับผมก่อนสิ้นปีนี้นะ 32 ตัวครับ แล้วเดี๋ยวผมกดผิดอีกแล้ว 32 ตัวครับผม โดยที่ 32 ตัวมีตัวที่มีตัวที่แบบว่าตัวเด่นๆ ตัวดังๆ อยู่พอสมควร แต่ฮะ หลายคนกลับเลือกเล่นตัวที่แบบว่า ตัวเดิมๆ ตัวที่แบบว่าตัวดู OP อะครับ อย่างเช่น อย่างผมอะชอบเล่นใช่ไหมฮองฮอแกนเนี่ย นะ ถือว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้าง OP ในระดับหนึ่งนะครับผม หรือว่าใครที่แบบว่าเล่นสายแบบเล่นสาย quest นะ บางทีผมเล่นเก็บ quest ใช่ไหม อย่าง เทคนิคเคิลอาจจะเล่น AJ ใช่ไหม Acrobat อาจจะเล่นนี่เอ็ดดี้กาเลโลอย่างเงี้ย โชบอทเล่นเป็นฮองฮอแกน ส่วน brawler นี้อาจจะเลือกหลายตัวหน่อยอย่างสโตนโคอย่างเงี้ยสโตนโคนะครับผม หรือว่าเป็นแมนคายอย่างเงี้ยนะ หรือว่าอดัมโคซึ่งปัจจุบันย้ายไป AEW เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วน Powerhouse นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ มีแค่โรมันกับ Undertaker ฮะ ที่เจออยู่ 2 คน นะครับผม นี่ก็คือหลักๆเลยนะที่ WWE Undefeated นะครับผม ควรที่จะเร่งอย่างน้อยๆนะ ปกติคือเขาก็จะเร่งแบบว่า 2 อาทิตย์ครั้งใช่ไหมแต่มาช่วงหลังๆ คือเดือนละครั้ง นะ คือน่าจะทำกราฟิก ตัวละครเผื่อไว้บ้างก็ได้นะ ถูกไหม คือควรที่จะมีตัวละครเยอะกว่านี้ครับผมนะ คือแบบว่า แต่พอเยอะมากไปบางทีคือตัวที่ผมแทบจะไม่เคยเห็นใครจับมาเล่นนะ ใน rank สูงๆ บรอนสโตแมนอย่างเงี้ย คิดลีอาจจะพอเห็นบ้างเป็นบางครั้งคราว โอติสนี่แทบจะไม่เห็นเลยฮะ หรือแม้กระทั่ง ชินสเกะนากามุระอย่างเงี้ย แทบจะไม่มีใครเล่นกันเลย นะครับผม พอตัวเยอะๆเข้าคือหลายคนก็ไม่จับไม่จองกันนะ ตัวเหล่านี้ คืออาจจะทิ้งไว้เป็น rare item ได้ฮะ แต่ จะดีกว่าไหมว่ามีตัวที่แบบว่าตัวหรือเพิ่ม buff ให้กับตัวที่เนี่ย ตัวที่ไม่มีใครเขาเล่นกันอ่ะ เนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะครับผม ปรับปรุงในส่วนตรงนี้ได้ ผมถือว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ work อยู่ในพอสมควรนะครับ หลายหลายคนก็อาจจะจับตัวเก่าๆมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวที่พยายามขึ้น rank มานะฮะ อย่าง patch นึก่อน patch 1.4.0 นะ ที่จะมีแบ่งสายมา ผมชอบใช้มากเลยนะโอติสเนี่ย นะ แต่พอขึ้น rank สูงๆปุ๊บ บวกกับการมีBrawler Powerhouse อะไรพวกเนี้ยแทบจะแบบว่าไม่ได้จับตัวนี้อีกเลย นะครับ มีบ้างก็จับรีวิวทำคลิปแค่นั้นแหละนะครับผม ข้อเสียที่ 3 ฮะ เกมนี้คือ จะสังเกตไหมฮะว่าโรมันเรนเนี่ยเป็น Legendary นะ แต่ The Rock ไม่ได้เป็น นี่แหละฮะคือ นี่แหละครับคือข้อเสียที่ 3 ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือว่า คือเรื่องของตัวละครเนี่ย น่าจะมีการปรับเปลี่ยน นอกจากว่าเพิ่ม buff ตัวละครและยังจะต้องปรับเปลี่ยนนะ อย่างโรมันเรนตอนเนี้ยจะเป็นเวอร์ชั่น The Big Dog อยู่นะ คนดีที่ถูกโห นะฮะ ส่วน The Rock เนี่ยคือ น่าจะ retire อย่างเป็นทางการแล้วนะ ถ้าไม่กลับมาท้าชิงแชมป์กับโรมันใน เรสเซิลเมเนียปีไหนสักปีนะ ปีที่จะถึงหรือปีนู้นนะครับผม นะ ซึ่งจะดีกว่าไหมว่าน่าจะเปลี่ยน character ของตัวละคร ในปัจจุบัน นะครับผม เปลี่ยนตัวละครปัจจุบันน่ะคือเปลี่ยนเป็นโรมันเป็นท่านหัวหน้าเผ่า นะ เปลี่ยนเซธโรลิน เปลี่ยนเซธโรลินเนี่ยฮะให้เป็นกิมมิคในส่วนของอะไรนะ ไออะไรนะ เป็น fashionista ใช่ไหมเห็นใส่เสื้อคลุมเสื้ออะไรมาทุกอาทิตย์เลยโอ้โหผมก็ นะ กิมมิคเขาก็จะเป็นหลวงพ่อเซตบ้าๆบอๆเนี่ยแหละนะ หรือว่าแม้กระทั่ง ฟินบาเลอร์นะ อยากเห็น ถ้าเพิ่ม buff จริงๆนะ เป็น Demon King ได้เลยนะ ฟินบาเลอร์เนี่ย นะฮะ หรือว่าตัวอื่นๆ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะ AJ Drew อันนี้ก็กิมมิคเดิมๆฮะ เจฟฮาร์ดี้อะไรพวกนี้นะครับผม นี่ก็คือข้อเสียที่ 3 ของเกมนี้คือ ปรับแต่งตัวละคร นะครับผม ปรับแต่งตัวละครให้เข้ากับยุค หรือ เปลี่ยนแปลงเดอะร็อกเนี่ยฮะ ให้เป็น Legendary อ่ะ ผมอยากเห็นเดอะร็อกเป็น Legendary มากเลยนะฮะ อย่างน้อยๆคือมันน่าจะ คือ Finisher Signature อาจจะเดิมๆก็ได้ นะ Finisher Signature อาจจะเดิมๆก็ได้ฮะ แต่ว่าคือ ดูดีดูน่าใช้กว่าเดิมอ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะ work กว่านะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ส่วนข้อเสียที่ 4 นะฮะ ข้อเสียที่ 4 ผมมองไปที่เรื่องของเกมนะ ทีนี้ก็กลับมาในส่วนของตัวเกมบ้างแล้วนะฮะ อันนี้ interface นะ คือในตัวเกมฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ ในตัวเกมอะครับผม หลักๆเลยจะมี Battle แบบออนไลน์ใช่ไหม มีในส่วนของ เล่นกับคอม นะ มีเล่นกับคอมเนี่ยฮะ ก็คือพลาสติกเนี่ย แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน Battle ก็คือเนี่ย Friendly Battle เนี่ยฮะ คือเล่นกับคนในคลับ สมมติว่า เอ้ย ฉันไม่มีคลับอ่ะ ฉันไม่มีคลับเลยอ่ะ แต่ฉันอยากเล่นแบบ อยากมีอะไรใหม่ๆอ่ะ เอาง่ายๆฮะ ข้อเสียนี้ก็คือน่าจะมีอะไรใหม่ๆ นั่นเองนะครับผม เพราะว่าคือ คนก็อยากเล่นในส่วนของแบบว่า เฮ้ย แบบ เรียกว่ายังไงเดียคนอยากเล่นในส่วนของ story นะ อาจจะมีแบบ เอ้ย นักมวยปล้ำมาเยอะๆเลย เล่น story mode อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าแบบว่า เนื้อเรื่องนะ story mode เนื้อเรื่อง หรือว่าจะเป็นแบบสู้เผชิญด่านไปเรื่อยๆ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับผม ของรางวัลอาจจะมีหรือไม่มีนะ อย่างน้อยๆคือแบบว่า เฮ้ย ให้คนได้เล่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย เกมที่แบบว่า ผมจะใช้คำว่าอะไรเดียมีเนื้อเรื่องมีโหมดเนื้อหา คล้ายๆกับเมียเฮมใช่ไหมที่มันมีเนื้อหาฮะ ประมาณอย่างนั้น เอาแบบนั้นก็ได้ครับ นะ อย่างน้อยๆคือแบบคนเบื่อแล้งอ่ะ บางที โอ้โห เจอแต่ ขอโทษที่อาจจะพูดนะ อาจจะแบบว่า เฮ้ย เจอโปรหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยมาเล่น โหมดเนื้อเรื่องช้ำใจแก้ช้ำใจดีกว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ย มาเล่นกันแบบนั้นดีกว่านะครับผม นี่ก็คือข้อเสียที่ 4 นะ คือโหมดการเล่นน้อยไปหน่อยนะครับ แค่นั้นเอง อย่างสุดท้ายฮะ พูดถึงโปรแล้วใช่ไหม ผมก็ เดี๋ยวนะ ผมอยากจะใช้ The Rock นี่ไปสู้ ไปไอ้นี่มากเลยนะ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะว่าผมจะสุ่มได้ด่านนั้นไหมนะ เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม ถ้าผมสุ่มได้ด่านนั้นนะ เดี๋ยว โอ้ นี่ไง โอ้โห เหมือนรู้นะฮะ
Oh, let's hope he didn't eat before the match.
นี่คือ หนึ่งนะที่ผม คิดว่าแบบ โอ้โห ไม่น่าเล่นเอาซะเลยนะ เอาโดน Hurricanrana โดยเอทฮะ เอาจะจับขอโทษมาเนี่ย
The bigger they are, the harder they fall.
เอาลุกมาไวเหลือเกิน เนี่ยฮะ จะสังเกตว่ากราฟิกอะ กราฟิกค่อนข้างแย่นะ เนี่ย สังเกตไหม เนี่ย ดูดิ เพื่อนๆ กราฟิกแย่มากอะ
Up and over.
นี่ก็ เอา ว้าว ขอโทษ
That's a devastating spear from Edge.
โดนเอสเปียร์ไป นะ เอา ผมยังไม่ทันลุกเลยปะโถแล้วโดนเคาน์เตอร์ โอ้
Oh, smart. DDT.
คือโหมดการเล่นมันมีอยู่แค่เนี้ย
Where there's a will, there's a way.
มา
These are the people's punches. Rock bottom success.
เนี่ยเท่าที่
Ouch.
อันนี้คือ อ่ะ เดี๋ยวหาว่าผม อันนั้นนะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว ปิดแล้วกันมา เนี่ย กราฟิกผมใช้เป็นกราฟิกต่ำด้วยนะ คือจะสังเกตว่าเกมอะฮะ หรือว่าคลิปอื่นๆที่ผมรีวิวนะ ไอตัวด็อกแดกด็อกแดกอะครับ คือกราฟิกเกมค่อนข้างแย่นะ รวมไปถึงมีหลายๆช็อตที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มึงควรแก้นะ ในส่วนเนี้ย คือคุณภาพของเกมอะถ้าพูดกันง่ายๆอะครับผม คุณภาพของเกมอะคือค่อนข้างแย่อยู่นะ คืออาจจะดูดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นดีสุด ถ้าพูดกันอย่างนี้นะ มา เดี๋ยวผมปรับคุณภาพสูงแล้วกัน นี่คุณภาพสูง โอ้โห ดูดิ นี่คุณภาพสูงของผมนะเนี่ย มาเดี๋ยวลอง โอ้ย ผมกดผิด มา เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ปกติตอนแรกๆอ่ะ ผมก็ใช้คุณภาพสูงนะ ตอนเกมเริ่มใหม่ๆอะฮะ เอ้ย มันก็ดูดีอยู่นะ แต่
Scooped him up, threw him down.
เฮ้ยมันก็ดูดีนะ ในระดับหนึ่งนะ โอ้ย เดี๋ยว
These are some lethal strikes.
เฮ้ย ให้กูได้เฉิดฉายบ้างดิ เฮ้ย แม่
Okay, it's time to end this.
คืออันนี้คือคุณภาพสูงแล้วนะ แต่ถ้าสังเกตไหมฮะว่าคือขนาดคุณภาพ สูงก็จริงนะ
Send up a flare. We've got an SOS.
แต่มันกระตุกอ่ะ คือถ้าคอมเพื่อนๆไม่แรงจริง เน็ตเพื่อนๆไม่แรงจริงๆอ่ะ คือ
The hits keep coming.
ยากอ่ะฮะ โอ้โห ดูดิ นี่ผมเลื่อนแล้วนะ อ่ะ ดูขยับ อ่ะ นี่ โอ้โห ขยับแล้วนะ โอ้โห ค่อนข้างช้า เน็ตอ่ะ แต่
Knocks the wind out.
คือหนึ่งฮะ ถ้ามือถือเพื่อนๆน่ะ ถ้ามือถือเพื่อนๆน่ะ คือแรงหรือ แม้กระทั่งหลายๆ
Right in the gut.
คนบางทีเล่นด้วยอินเทอร์เน็ตอ่ะ
Just go for it.
เล่นด้วยคอมอ่ะ คือกราฟิกอย่างเงี้ยโอเคนะ กราฟิกแบบนี้ โอเคนะครับผม
He's taking these punches.
แต่สำหรับผมคือเล่นด้วยโทรศัพท์มือถือใช่ไหม เล่นด้วยโทรศัพท์มือถือฮะ มันเป็นอะไรที่ยากที่ เฮ้ย ถ้าคนสเปคเครื่องต่ำๆนี่คือจบ เลยนะ
Body slammed him. This is what the people want.
คนสเปคเครื่องต่ำๆนี่คือแย่เลยอะ พูดตรงๆนะ นะ ก็จะประมาณนี้ฮะ คือคุณภาพของเกม
Suplex. A superb suplex.
นะครับผม มา เดี๋ยวกลับดีกว่า ออกแล้วกัน มา ก็เนี่ยแหละฮะ คือ 5 ข้อสำหรับเกมนี้ที่ยังต้องปรับนะ สำหรับผมคือยังต้องปรับอีกเยอะอะฮะ นะครับผม ถ้าเกมนี้อยากจะอยู่รอดต่อไปนะ อยากให้แบบว่า เอ้ย หลายๆคนเข้ามารีวิว เข้ามาเล่นกันเยอะๆอะฮะ ซึ่งเอาตรงๆอะ คนแรงหลัก 6,000 เนี่ย ปกติแล้วคือแบบตอนนี้คือผมอะ อันนี้คือของผมนะ ยังอยู่ 300 นี่คือจาก 4,800 นี่ 300 นี่ถือว่าคนน้อยนะ คนน้อยนะ เพราะปกติคือ แรง 4,000 5,000 นี่คือยังไม่ถึงเลยนะ ยังไม่ถึงหลัก 300 เลยนะ ยังไม่ติดท็อป 300 เลยนะบางทีอะนะ ก็คนหายไปเยอะเหมือนกันฮะสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ก็เล่นมา1ปีฮะ ก็ถือว่าผมทำให้หลายๆคนนี้เข้ามาดูเข้ามารับชม หลายๆคนก็เข้ามาเพราะเกมนี้ใช่ไหม ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะ เข้ามา Subscribe กับช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับผม ใครที่เข้ามาดูเฉยๆ ยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เราจะก้าวเข้าสู่ 100 sub ไปด้วยกันในปีหน้านะฮะ ขอแค่เดือนหน้าก็พอแล้ว <laughs> เดือนหน้าขอ 100 sub นะ ถ้า ถึง 100 sub ก็อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆ มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะฮะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าจ้า